นักเรียนจากจังหวัดชลบุรีประดิษฐ์เครื่องล้างและคัดขนาดผลมะนาวพลังงานสะอาดเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการลดต้นทุนได้กว่าครึ่งของราคาเครื่องคัดแยกมะนาว ผลงานนี้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในโครงการ KMITL Innovative Award 2013 ติดตามได้จากรายงานของคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
เฟืองเดือยหมุนคอยลำเลียงมะนาวขึ้นสู่ถาดรองรับ พร้อมผ้าเช็ดมะนาวให้แห้ง ลงสู่ถาดคัดแยก เป็นวิธีการทำงานของเครื่องล้างและคัดขนาดผลมะนาว พลังงานสะอาด โดยพลังงานที่ใช้นี้เป็นการนำพลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ มาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อทำการล้าง เช็ด และการคัดแยกขนาดผลมะนาว ซึ่งผลงานดังกล่าวเป็นของทีมเลมอนออโต้โปรเจกต์จากโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม จังหวัดชลบุรี โดยเจ้าของผลงานบอกว่ามีแนวคิดมาจากเกษตรกรผู้ปลูกมะนาว ที่ต้องการเก็บและคัดขนาดของผลมะนาว ให้ได้ขนาดตามความต้องการ และหากต้องการใช้เครื่องช่วยคัดแยก ก็ต้องลงทุนซื้อเครื่องในราคาสูงประมาณ 10,000 บาท แต่เครื่องนี้มีต้นทุนอยู่ที่ 4,000-5,000 บาท
ตรงนี้นะคะเมื่อเราหย่อนลูกมะนาวนะคะ ลงใส่ในช่องลูกมะนาวนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่ใช้ในการล้างมะนาวค่ะ ต่อจากนั้นนะคะมะนาวก็จะถูกลำเลียงสู่ถาดรองรับนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการ คัดขอโทษค่ะการเช็ดของมะนาวให้แห้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมเป่าโดยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะคะ ส่งมาสู่ถาด ตรงนี้นะคะก็จะใช้ในการคัดแยกค่ะ ก็คือถ้าลูกเล็กนะคะ ก็จะหล่นในช่องที่มี หล่นในช่องแรกค่ะ ขนาดกลางก็จะหล่นในช่องที่สองส่วนลูกใหญ่นะคะ เราจะไม่ใช้การคัดแยกก็คือจะปล่อยให้ลงสู่ ตะกร้าได้เลยค่ะ
ส่วนแหล่งพลังงานสำคัญของเครื่องนี้คือแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดอยู่เหนือเครื่อง มีกำลังไฟฟ้าแผงละ 10 วัตต์ แรงดันไฟฟ้า 12 โวลต์ ซึ่งใช้การต่อแบบอนุกรม ทำให้มีแรงดันไฟฟ้าเพิ่มเป็น 24 โวลต์ เข้าสู่อินเวอร์เตอร์ และเก็บพลังงานสำรองไว้ที่แบตเตอรี่ 3 ชั่วโมง สามารถใช้งานได้ 5 ชั่วโมง ซึ่งช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี ผลงานชิ้นนี้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในโครงการ KMITL Innovative Award 2013 ซึ่งเป็นโครงการที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 ภายใต้แนวคิด นวัตกรรมพลังงานเพื่อประเทศไทย
สิ่งหนึ่งที่เราพยายามมากก็คือว่า ให้อาจารย์เราลงมาดูว่าทำยังไงแนวคิด ต่างๆเนี่ยมันถึงจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ เรื่องของเทคโนโลยีที่สมบูรณ์ เช่นเรื่องพลังงานที่เราจัดในวันนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าพลังงานในโลกเราเนี่ยหมดเปลืองไปเรื่อยๆ แล้วการใช้พลังงานเราเนี่ยจะเป็นการใช้ขั้นตอนเดียว เช่นเครื่องยนต์ เมื่อใส่น้ำมันเข้าไปก็จะเผาผลาญเป็นความร้อนแล้วก็คายทิ้งออกทางไอเสียไม่ได้ใช้ต่อ เพราะฉะนั้นถ้าเราความร้อนทางไอเสียไปใช้ได้จะทำยังไง หรือว่าเราพลังงานที่เหลือเวลาที่รถไม่วิ่งเนี่ย ไปชาร์จแบตเตอรี่ ทำให้เกิดรถยนต์ไฮบริดอย่างปัจจุบันนี้ หรือว่าเราที่บ้านเราเนี่ยสมมติอยู่ชายทะเล เรามีพลังงานลมเหลือเฟือ จะทำไงเอาพลังงานลมเนี่ยมาใช้ด้วย หรือว่าเราอยู่บ้านเราบอกว่าร้อนเหลือเกิน ทำยังไงเราถึงจะเอาโซลาร์เซลล์ ที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ แล้วการใช้งานเนี่ยก็ควรจะใช้ให้สมบูรณ์แบบ
ในงานนี้ยังมีเตาย่าง 3 in 1 ผลิตภัณฑ์ GBC จากน้ำทิ้งจากการทำยางแผ่นดิบ เก้าอี้สร้างพลังงาน เครื่องชาร์จพลังงานลม ผลงานประดิษฐ์ของ 10 ทีมที่ได้รับการคัดเลือกจากกว่า 90 ทีมทั่วประเทศ โดยทุกผลงานล้วนเป็นนวัตกรรมพลังงานเพื่อสังคมไทย ที่สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนเป็นอย่างมาก และเป็นการริเริ่มให้เยาวชนมีความคิดสร้างสรรค์ด้วย วิภาปิ่นแก้ว Voice TV รายงาน